ไอเดียเก๋ครับตำรวจมือไวโอลินขับกล่อมคลายเครียดผู้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า บรรยากาศการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด ที่ศาลาประชาคมยงใจยุทธศาลากลางจังหวัดนครพนม เป็นไปอย่างคึกคักโดยมีประชาชนกลุ่มเสี่ยงรวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปี ในพื้นที่อำเภอเมืองนครพนมเดินทางมารับวัคซีนโควิด สิบเก้า ตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ งานนี้ผู้กำกับการตำรวจนครพนมไอเดียเก๋สร้างสีสันโดยส่งตำรวจนักดนตรีมือไวโอลินเพื่อขับกล่อมให้เจ้าหน้าที่รวมถึงผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อลดความตึงเครียดครับแล้วก็ผ่อนคลายความกังวล